หมานเนาะพี่น้องมื้อนี้ นู่นครับ นอนในกะมังครับ สัตว์ประหลาด ปลานิลครับ มาได้จั่งใดครับ โต 3 โลครับ ชั่งแล้วเรียบร้อย กาย 2 โล 4 ได้ 3 โลเซยเลยครับ นี่ครับ กะมังซักผ้า เต็มกะมังเลยครับ ยังบ่ทันตายครับ ยังดิ้นอยู่เลยครับ โอ้ย หมาน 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 พี่น้อง มื้อนี้หมาน ใหญ่คัก หมานแท้ หมานแท้ ครับ ตายครับ จาน เบิ่งเอาเลยครับ ใส่ 5-6 ขีดครับตัวนี้ ตัวนี้ครับ 3 โลครับ มาได้จั่งใดครับ หมานแล้วครับมื้อนี้ นึ่งบักนาววะ เมนู ว่าสินึ่งบักนาวกินครับพี่น้องมื้อนี้ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ